สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยจะมาทำ ปลาทับทิม นึ่งมะนาว แล้วก็ นึ่งข้าวเหนียวด้วยค่ะวันนี้ แล้วก็ น้ำพริกจอยตำไว้แล้วค่ะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรของพี่ไหมค่ะ ไอไหม ไอไหม สูตรของไอ้ไหมคอยดูนะว่าจะรสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวคอยดูว่าตอนมันสุกมันจะเป็นยังไง รสชาติจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวไปดูตอนกินกันเลย ใกล้จะสุกแล้วทุกคน ดูดิปลาทับทิม อืม หอมมากๆ ข้าวเหนียวก็ใกล้จะสุกแล้ว ข้าวเหนียวใกล้จะสุกแล้ว เรามากลับด้านกันเถอะ เดี๋ยวกลับด้านก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะ อืม ข้าวเหนียวกลับด้านแล้ว อืม สุกแล้วทุกคน สุกแล้วข้าวเหนียว รอปลาแป๊บหนึ่ง อืม เดี๋ยวรอให้ปลาสุกอีกนิดนึง เดี๋ยวจะจะเอาเอ่อ ผักกวางตุ้งที่ได้มาจากแม่นันเมื่อวานนี้ จอยกลับมาจาก นี่ค่ะ นี่ ผักกวางตุ้งสดๆ ผักปลอดสารพิษแม่นันให้มาเมื่อวานค่ะ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยกรอบๆ เดี๋ยวเอาไปแบบว่าเหมือนกับใส่แค่นิดเดียวแล้วก็ค่อยเอาออกมาเนาะมันจะได้แบบว่า นี่ผักแกล้มก็จะมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวไปกินกันเลย อืม เอาแม่ลืมเอาอันนี้ลง ลงอันนี้ก่อนลวกลวกลวก มา ลวก ลงมาลวกเลยทุกคน น้ำยังร้อนอยู่ไง ลวกเลย มันเป็นน้ำไอ้นี่น้ำซอสอ่ะ เออ ก็กำลังดี นี่ค่ะทุกคน จุ๊บ ว้าว ดู น่ากินไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าช่อง Joy Sophia Channel นะคะ วันนี้จอยจะมากินอันนี้ค่ะ ปลาทับทิมอบนึ่ง ปลาทับทิมนึ่ง กินกับข้าวหนาว ข้าวเหนียวร้อนๆเลยทุกคนดูดิ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆค่ะทำเอง อืม มาเลยจ้า ไม่พูดมากแล้วจอยยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลย อืม ไม่ได้กินปลาทับทิมมานานมากแล้ว มาชิมกันเลยค่ะว่าจะอร่อยไหม อันนี้สูตรไอไหมเด้อ มาเด้อมาเด้อไอไหมน้องบี พี่ผา ทุกทุกคนเด้อจ้า มามามากิน แซ่บๆด้วยกันเด้อจ้า กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ จริงๆกินเป็นเมี่ยงก็ได้แต่วันนี้อยากกินกับข้าวเหนียว กินมืออืม ผักชีเก็บมาจากต้นใหม่ๆเมื่อวานหอมมาก ไปเด็ดมาจากบ้านแม่นันเมื่อวานเนี่ย แกตัดให้ อืม อร่อยมากเลยทุกคน ไปได้ปลาทับทิมแช่แข็งจากร้านเอเชียที่อัลต้าเมื่อเมื่อวาน ตัวนี้เจ็ดสิบโครน ก็ไม่แพงนะ เจ็ดสิบโครนก็โอเค ราคาพอกินได้ แล้วก็นี่เลยทุกคน ผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งนี่แม่ก็ตัดมาให้แม่นัน แม่นัน อืม สูตรนี้ไม่คาวนะไอ้ไหมขอบคุณมากนะคะนะคะสำหรับสูตรเด็ด <laughs> สูตรเด็ด สูตรเด็ดนึ่งปลาทับทิม อันนี้ ใบมะกรูด อืม บวบนึ่ง อืม อร่อย วันหลังไปจะจะซื้อมาสักสองตัว สองสามตัว แช่แข็ง จะไม่นึกว่ามันจะอร่อยขนาดนี้เนาะ เวลาไปเมืองไทย พี่แฟรงค์ชอบ ให้ซื้อมาแล้วก็ทอดอะ ทอดกรอบ ปลาทับทิมอะ ให้แกกินที่บ้านที่เมืองไทยอร่อย ไม่ได้นึ่งใส่ตะไคร้ใส่อะไรนะทุกคนใส่เหมือนที่พี่เขาบอกอะแหละ ใส่แต่ซอส ซอสภูเขาทอง ซอสภูเขาอะ แล้วจอยก็ต้มเอ้ยไม่ใช่ต้ม ตำกระเทียม เอ่อ รากผักชี รากผักชีใส่ไปด้วยแล้วยัดไส้มันนะทุกคนให้มันหอม แซ่บๆจ้า มามามากินด้วยกัน เรียกเจ้าของสูตร เรียกทุกคนที่ไม่ได้เอ่ยนามด้วยนะคะ จำได้บ่หมดดอก วันหลังถ้าได้ไปอีกจะไปซื้อมาทีนี้จะทำแบบ เป็นเมี่ยงอะเมี่ยงปลา น่าจะอร่อย ผักกวางตุ้งอร่อยมาก กรอบ ปีหน้าจอยจะปลูกผักกวางตุ้งที่บ้าน เป็นอะไรลูก
Okay.
Jeg satte dem i kjøleskapet i går.
อืม ปีนี้ปลูกไม่ทันแล้วทุกคนผักอ่ะ เพราะว่ามันเย็นนะ มันไม่ค่อยมีแดดอ่ะ ปีหน้าจะเริ่มปลูกตั้งแต่เดี๋ยวหิมะหมดเริ่มปลูกเลยปีหน้าเอาไว้ให้พี่แฟรงค์ครึ่งตัว น้องโซเฟียไม่กล้ากินนะทุกคนปลาเนี่ย นางเห็นตัวมันนางกลัว กลัวปลาเด็กอะไรไม่กินของยากข้าวเหนียวปั้นเบ้อเร่อเลยเด้อปลาปลาตัวเดียวพวกจอยกินได้สองคนสองเวลา <laughs> โอเคค่ะทุกคนจอยอิ่มแล้วคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Joy Sophia ด้วยนะคะ คิดถึงทุกคนนะ บ๊ายบาย love love สวัสดีค่ะ